สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินกันเองนะฮะวันนี้นะครับก็คือเราเข้ามาสู่ อี พี สาม ของการสร้างห้องของผมแล้วครับ โอเคครับก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้ทำการนะฮะปรับพื้นนะครับให้มันอ่าเรียบนะครับเราจะได้ติดตั้งประตูได้นะทุกคนแต่ตอนนี้เรายังติดตั้งไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเรายังไม่มีตัวผนังนะทุกคนการที่เราจะติดตั้งประตูนะครับทุกคนเราต้องมีวงกบนะแต่ว่าถ้าเรายังไม่มีผนังเนี่ยเราก็ติดตั้งวงกบไม่ได้ครับก็วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำเป็นตัวของโครงผนังนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำวงกบได้ครับ ซึ่งโครงผนังที่ผมจะทำนะครับเราจะมีชื่อว่าโครงผนังเบานะครับซึ่งก็คือเราจะใช้สองตัวนะครับคือตัว U แบบนี้นะครับแล้วก็ตัว C แบบนี้ สองตัวนี้ครับต่างกันยังไงนะฮะก็คือตัว U นะครับจะเอาไว้ทำด้านล่างกับด้านบนครับ ส่วนตัว C นะครับก็เราจะเอาไว้ทำเป็นแนวตรงครับ เริ่มแรกนะครับผมก็จะตั้งโครงที่พื้นนะครับเพื่อให้เท่ากับบริเวณเนี่ยที่ผมจะทำผนัง ซึ่งโดยการที่เราจะตัดไอตัวโครงนี้นะฮะแล้วก็ใช้กรรไกรแบบนี้ตัดได้เลยครับ ซึ่งเวลาเราจะตั้งโครงนะฮะเราก็ต้องเผื่อนะครับเพราะว่าเราจะเอาผนังเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเราต้องเอาตัวโครงนะครับไว้ตรงกลางเราจะทำการยึดโครงติดกับพื้นกันครับ เราจะทำการ marking ตำแหน่งที่เราจะเจาะนะฮะโดยการเอาสกรูเนี่ย mark ไว้ก่อนนะทุกคน พอหยิบออกนะฮะเราก็จะมีรูแบบนี้นะทุกคนนี่เลย เราจะใช้ตัวสว่านโรตารี่นะฮะเจาะรูลงไปนะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะมันเจาะปูนง่ายกว่าครับ ได้
เจาะอีกลึกเลย
ได้วะ
อีก ยาวเลย อีก อีก อ่ะทีนี้เจาะแล้วลากกลับดึงกลับ ดึงขึ้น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 เอาออกมาเลย หมุนด้วยหมุนดอกด้วยดิ <laughs> ไม่หมุนดอกมันก็ดึงยากเลย
ใช้ไม่เป็นอ่ะ ได้ยังอ่ะไม่รู้อ่ะ
อีก อีก ดึงกลับ เป็นไง <laughs> ผมขึ้นมาโชว์หน่อย
โอเคทุกคนฮะเราก็จะเอาตัวปุ๊กนะฮะฝังลงไปในนี้แล้วเราก็จะเอาค้อนนะ ทุบนะทุกคนให้มันลงไปอย่างนี้นะ แล้วนะฮะเราก็เอาน็อตนะครับนี่ขันลงไปเลยทุกคนแบบตามที่เรา ทำรูไว้เลยนะ ตอนนี้ฮะเราได้เอาโครงซีมาตั้งนะฮะก็วิธีนะฮะก็คือเราต้องดูนะฮะ นี่ให้ระดับน้ำนะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะ จริงๆตัวโครงเนี่ยเราจะใช้สกรูก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้ตัวเป็นครีมย้ำโครงทุกคนมันจะง่ายกว่านะ
บีบแรงๆดิไม่มีแรงอ่ะ
เออ มันเจ็บ ซึ่งเราจะบีบย้ำไปสามครั้งนะทุกคน
เป็นไงคะ
ครีมย้ำโครงนะฮะมันจะทำให้ตัวโครงเนี่ยติดกันโดยที่เราไม่ต้องใช้สกรูครับทุกคน ส่วนด้านบนนะครับผมก็จะยิงสกรูนะครับติดไว้กับโครงหลังคาเลยครับ โอเคครับคือตอนนี้โครงเราก็แข็งแรงแล้วนะแต่ว่าอันนี้นะครับมันเป็นโครงเก่าทุกคนก็คือเดี๋ยวเรารอสั่งของมานะทุกคนแล้วเราก็จะมาติดตั้งแบบนี้เพิ่มครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องกั้นโครงนะฮะเนี่ยทั้งหมดตรงนี้เลยนะฮะ โอเคฮะก็คืออันนี้คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอติดตามชม อี พี สี่ นะฮะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย